สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ต้องบอกว่าทีมของปิยนุชแป้นน้อยก็ไม่สามารถที่จะ เก็บชัยชนะในนัดนี้ได้นะครับเจอเลิฟบีฮุสตันเนี่ยย้ำชัยไปอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่เลิฟบีฮุสตันแข่งกับเลิฟบีแอตแลนตาในการชิงแชมป์ถ้วยเลิฟบีคลาสสิกนะครับแล้วพลาดท่าพ่ายแพ้ไปสำหรับเลิฟบีแอตแลนตานะก็ไม่ได้แชมป์นะครับได้เพียงแค่รองแชมป์ส่วนแชมป์ก็เป็นเลิฟบีฮุสตันนะครับซึ่งตอนนี้เลิฟบีแอตแลนตาเนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งส่วนเลิฟบีฮุสตันเนี่ยอยู่อันดับที่สองนะครับถือว่าเป็นคู่ที่สู้กันสนุกสุดมันแน่นอนนะครับสมน้ำสมเนื้อเลยนะคิดว่าจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะครับสุดท้ายก็พลิกล็อกกันไปนะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทีมของแอตแลนตากับฮูสตันเนี่ยค่อนข้างจะวางแผนกันแก้เกมกันได้สนุกจริงๆนะครับแอดก็มีไฮไลท์ของปิยนุชแป้นน้อยมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านเหมือนเคยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงหมีstyle กันนะเปลี่ยนจากลุงหมีคอมเมนต์นะครับเป็นลุงหมีstyle นะครับก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาอัพคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะวันนี้นะครับทีมของเลิฟบีฮุสตันเอาชนะเลิฟบีแอตแลนตาไปสามต่อสองเซตด้วยสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ สิบห้าต่อสิบ คะแนนนะครับต้องบอกว่าสองเซตแรกเนี่ยแอตแลนตามาดีมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับนะครับเกมบล็อกคือจับทางฮุสตันได้หมดเลย แต่ทุกอย่างมาเปลี่ยนในเซตสาม สี่ ห้านะครับก็คือทางของเลิฟบีฮุสตันเนี่ยพยายามที่จะจับทางการเซตของมาดิบักให้ได้แล้วก็จับได้นะครับวันนี้ต้องพูดตรงๆว่าทีมของเลิฟบีแอตแลนตาเนี่ยตัวหลักในการเซตก็คือเซตเตอร์ตัวจริงเนี่ยบาดเจ็บนะยังไม่สามารถลงได้นะครับแล้ววันนี้ขาดตัวเก่งอย่างบอลเร็วนะครับกลับไปด้วยนะทำให้แนวรุกของแอตแลนตาวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีคนมาเปลี่ยนมาดิบักนะครับทำให้รูปเกมเนี่ยที่จะได้เปรียบในเซตสาม สี่เนี่ยแก้ทางไม่ได้นะครับเขาจับได้หมดเลยว่าทีมของแอตแลนตาเนี่ยจะโจมตีทางไหนโจมตีรูปแบบไหนนะครับและที่สำคัญวันนี้บล็อกของทอมสันเด็ดขาดมากนะตามจับได้ทั้งอดามแล้วก็คุกเลยนะครับเลยทำให้เกมรุกของแอตแลนตาวันนี้เนี่ยเล่นได้ไม่ค่อยดีและมาบวกกับเมื่อเจอเกมกดดันมากๆก็ตีเสียกันเองแล้วก็เล่นเสียกันเองนะครับโดยเฉพาะมาดิบักเนี่ยวันนี้น้องค่อนข้างที่จะไม่ค่อยนิ่งนะมีรวนไปนะครับตั้งแต่เซตสามแล้วนะโค้ชก็พยายามที่จะส่งเซตเตอร์สำรองนะครับมาต้าเนี่ยมาช่วยแต่ว่าช่วยไม่ไหวจริงๆนะครับมาต้าก็เป็นจุดบอดอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะว่ายังเซตไม่เข้ากับเพื่อนเท่าไหร่เพราะว่านานๆได้ลงทีนะทุกคนส่วนราเชลไฟแบงค์นะครับหมายเลขสิบสองเนี่ยตัวจริงนะมือเซตเนี่ยไม่อยู่ทุกคนนะครับได้รับอาการบาดเจ็บนะก็น่าจะ กลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวตามข่าวกันอีกทีนะครับส่วนเทสซาครับวันนี้ก็มาดูเพื่อนๆนะหมายเลขสิบเจ็ดบอลเร็วนะครับวันนี้ขาดเทสซาไปเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้เกมบล็อกของ Atlanta เนี่ยลดความน่ากลัวลงไปนะครับแต่สิ่งที่แอดชมทีม Atlanta เนี่ยคือบอลเร็วอะเล่นกันได้ดีนะต้องบอกว่าแมดี้บักเนี่ยเลือกที่จะใช้หัวเสามากกว่านะครับก็คือใช้อดามนะก็เลยทำให้ตัวบล็อกของฮุสตันเนี่ยสามารถตามจับได้ง่ายนะครับแล้วก็พ่ายแพ้ไปในนัดนี้นะสำหรับนัดต่อไปที่จะแข่งขันกันถ้ามาดูตารางไลฟ์สดของเลิฟบีในหน้าของ YouTube นะครับก็จะเป็นวันที่เก้ามีนาคมเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ เจ็ดโมงเช้านะทุกคนก็จะพบกับเลิฟบีออสตินนะครับ บอกเลยว่าคู่นี้ก็ถือว่าสู้กันสนุกเหมือนกันนะเพราะว่าออสตินเนี่ยก็ไม่ได้อันดับห่างมากเท่าไหร่นะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้แอดก็มีไฮไลท์สวยๆของปิยะนุชแป้นน้อยมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเคยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงหมีstyle กันด้วยนะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาอัพคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับใครดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็ลองพิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใต้คลิปนี้เลยนะเอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจากลากันไปด้วยไฮไลท์ของปิยะนุชแป้นน้อยนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ เสิร์ฟจังหวะนี้ครับโอ้โหแรงมากนะแป้นรับได้นะครับยกมาสวยๆทุบได้ไหมยังไม่ได้นะครับฮุสตันยัง แก้มาได้อยู่ปิยนุชรับอีกทีนึงไม่ได้บักยกลูกนี้ตบสวยๆโดย เคซี่คุกนะครับลูกนี้ทัชบอลออกไปนะ เส้นหนึ่งสองเนี่ย Atlanta เกมโจมตีดีมากๆนะครับแป้นรับสวยๆแบบนี้ยกให้นะครับ ทิปบอลลงไปนะหยอดไปแบบเบาๆนะครับ เสิร์ฟมาฮุสตันยังได้อยู่ยกตีด้วยบอลเร็วปิยนุชเกี่ยวมาได้นะครับจังหวะนี้โอ้โหอดามยกให้เพื่อนตีลงไปนะครับแต้มนี้ถือว่าสำคัญนะทำให้ Atlanta น่ะนำห่างออกเป็นสองคะแนนนะครับแล้วก็ทำให้เกมของฮุสตันเนี่ยรวนไปเลยนะทำให้เส้นนี้เป็นของ Atlanta เลยนะครับ ต้องชมลูกนี้ปิยนุชเกี่ยวสวยมากๆนะ มาครับจังหวะนี้รองบอลสวยแป้นยกมาอีกทีนึงเคซิคุกทุบลงไปครับโอ้โห ทัชบล็อกออกไปนะ ถือว่าเล่นกันเข้าขานะครับระหว่างเคซิคุกกับ ปิยนุชแป้นน้อยลูกนี้ยังไม่ตายนะครับฮุสตันได้ตบเน้นๆโอ้โหเคซิคุก งัดกลับมาได้นะครับลูกนี้อาดามไปงัดมา บอลยังอยู่เล่นบอลเร็วยังอยู่งัดมา แป้นตั้งให้กับคุกคุกทุบลูกนี้ทัชบล็อกออกไปครับ โอ้สะใจกองเชียร์เลย สองเซตแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นของ Atlanta จริงๆลูกนี้รับได้ไม่ค่อยดีนะครับยกมาหัวเสาตีติดบล็อกแป้นยังงัดได้อยู่ตัวเซตยกขึ้นไป คุกทุบเรียบร้อยครับผมได้แต้มไป ช่วงนี้จะเล่นเข้าขากันมากๆนะ มีเตะปักหลุดกันไปช่วงเซตสาม สี่ ห้าเท่านั้นเองนะครับ เป็นยกมาสวยนะครับ บอลเร็วทุบแรงๆแบบนี้ โอ้โห ถูกใจกองเชียร์จริงๆนะครับ ส่วนเซตสาม สี่ ห้าเนี่ยต้องบอกว่าเขาจับทางมาดิบักได้นะทุกคน ก็เลยทำให้เกมรุกเนี่ยเข้าบล็อกบ่อยนะครับ ตัวนี้แป้นก็รับสวยๆนะ พุกยกไปให้อาดามทุบนะครับ นี่ อาดามก็โดนจับเหมือนกันนะ ทอมสันจับอาดามได้แบบค่อนข้างที่จะดีเลยอะลูกนี้ก็ตบลงไปนะครับ โอ้โห ต้องชื่นชมจริงๆสำหรับปิยะนุชแป้นน้อยนะ วันนี้ขุดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ นี่ลูกนี้งัดขึ้นมานะครับ สวยๆ ยกมา อาดาม โอ้โห ฮุตันยังได้อยู่ ลูกนี้ตีออกไปเองนะครับสำหรับทีมเลบีฮุสตันเติมมาลูกนี้รับได้ไม่ค่อยดี แป้นเซตให้คุกทุบได้ไหม ยังอยู่นะครับฮุสตันทุบมาติดบล็อกเรียบร้อยครับ แต้มนี้เป็นของแอตแลนตาเติมมาที่ฮุสตันนะครับ ได้ตั้งเซตสวยๆตบอ้าวเป็นหยอดแป้นขุดด้วยความเร็วสูงนะครับ โยกไปโอ้โหจังหวะไม่ดีเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยหลายลูกนะ เลยทำให้เกมรุกของแอตแลนตาในเซตสาม สี่ ห้ามันหายไปนะครับแอนยกมาสวยๆนะครับตัวตีตียังไม่ตาย ได้อยู่ทุบอ้าวยังงัดได้อยู่พุกมั่งเป็นไง ยังได้อยู่นะครับฮุสตันยังไม่ยอมแพ้ลูกนี้ชนกับบล็อกเอ้าโดนหัว โอ้โห เรียบร้อยครับ เป็นของแอตแลนตาคู่นี้บอกเลยว่าสู้กันสมศักดิ์ศรีนะครับโอ้รับบอลแรกดีมากนะพีนุชแป้นน้อย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับแป้นนะ เพราะว่าได้ฝึกรับลูกตบหนักๆเน้นๆทั้งนั้นเลยนะครับ อือหือลูกนี้อดัมทุบสวยมากมาแป้นยกมาสวยๆอีกแล้ว เซตไปฮุกตี โอ้โหจังหวะนี้ตีออกนะครับ เสียดาย แต้มเป็นของทางฝั่งฮุสตันนะครับเติมมาลูกนี้โอ้โหรีบเขาก็รับได้ถือว่าดีเลยนะ รีบทางฝั่งฮุสตันอ่ะแป้นยกมาให้ฮุกตีโอ้โห touch block ออกไปนะครับค่อนข้างที่จะเล่นเข้าขานะ ระหว่างปีนุชเป็นน้อยกับเคซี่คุกเนี่ยมาตอนนี้ยกได้ไหมอือเรียบร้อย สวยงามนะครับ บอลเร็ว มาดิบักนะครับ จังหวะนี้แป้นยกแทนแล้วกันเคซี่คุกยังอยู่เอออาดามอาดามทุกคนขอโทษด้วยตบมาฮุสตันติดบล็อกครับผมแต้มเป็นของแอตแลนตานะ แต่วันนี้ก็ต้องบอกว่าชื่นชมฮุสตันนะครับ แก้เกมได้ดีเอาชนะ แอตแลนตาไป สามต่อสอง เซตนะครับ วันนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับ ปิยะนุชแป้นน้อยกันต่อไปนะ ให้กับทีมแอตแลนตานะครับ ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะทุกคน แข่ง สิบ นัดเท่ากันนะครับ แอตแลนตาชนะ แปด ส่วนฮุสตันชนะ หก นะครับ ก็ตามลุ้นตามเชียร์ต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงหมีstyle กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ